คุณเติ้ลครับมีอะไรจะพูดกับพ่อไพศาลไหมฮะ
ไหม
เฮ้ยคุณเติ้ลใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะฮะ
นั่งลงเติ้ลเติ้ลเติ้ล
พูดมา
ยังไงครับยังไงใจเย็นๆนะฮะใจเย็น
ผมเป็นลูกผู้ชายพอครับ
ครับ
ผมขอโทษครับ
โอ้โล่งอกแหมลุกแบบนี้นี่ผมนี่ใจหายเลยนะฮะเอ๊ะพี่หนุ่มเวลาลุกขอโทษลุกยังไงนะฮะ
นี่ลุกอย่างนี้ก็ได้ ขอโทษครับ
เอ้าก็ถือว่าขอโทษทนายไพศาลแล้วนะครับทีนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันชัดๆนะฮะ
ครับอยากเห็นไหม
อยากครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงเอาไหม
เอาเปิดเลยพี่เปิดเลย
เคยเห็นหน้าพ่อใช่ไหมเคยเห็นไหม
นี่นะ
เคยเห็นเปล่า
ครับ
เห็นแล้วนะ
นี่นะครับคุณเติ้ลครับเอ้พี่หนุ่มว่าไงนะฮะ
ครับ
พอหน้าเหมือนณเดชน์พอแล้วปิดได้ละ
โอเคทีนี้คุณเติ้ลอยากจะพูดอะไรกับคุณนิวนิวไหมครับ
พี่ขอโทษครับ
พี่หนุ่มฮะฉากนี้เอาไงดีฮะ
พี่หลบให้ก่อนกำลังฉากนี้
อ้าวพี่หนุ่มหลบให้แล้วคุณเติ้ลเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ้าวก็ถือว่าเคลียร์นะครับคุณเติ้ลอยากจะทำอะไรนะฮะ
ผมอยากจะบวช
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ